สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็อ่าได้มา ค่ายได้พากันมาทำบุญที่วัดสิงห์เด้อครับพี่น้องมาถวายมะพร้าวน้ำหอมตามที่ได้อ่าคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี ไว้แล้วครับผม ครับพี่น้องครับ อ่านอกจากจะมีอัน ทำบุญตรงนี้แล้วนะพี่น้องเนาะอ่า ก็จะได้ไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งแนวทางตัวเลข อยากจะไปสอบถาม ตัวเลขกับอ่า คุณน้ำเชียเด้อครับผมน้ำเชียนี่แหละ ว่าเพิ่นฝันดี จังไดล่ะเพิ่นซื้อลอตเตอรี่จังไดเนาะพี่น้องเนาะอ่าที่พี่น้องอ่าอยากจะได้ยินได้ฟังจาก อ่าน้ำเชียนี่ครับผมว่าอ่าน้ำเชียฝันดีไปหรือว่าซื้อลอตเตอรี่ตัวใดเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจิพาไปถามน้ำเชียเด้อครับผมว่า อันที่เคยได้เนาะพี่น้องเนาะเลข ที่ซื้อลอตเตอรี่มาแปดใบนะพี่น้องเนาะ ติด สามเจ็ดสองพร้อมครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเด้อครับในคลิปนี้แหละพี่น้องเนาะหลังจากที่ได้ร่วมถวายมะพร้าวน้ำหอมกับหลวงพ่อโตหลวงพ่อเพชรแล้วก็จีพากันไปเบิ่งตัวเลขของไอ้น้ำเชียเด้อครับผมที่ฝันได้ อาที่ฝันเราจะตีความฝันให้ฟังให้ให้ฟังพร้อมเนาะพี่น้องเนาะพร้อมกับไปซื้อลอตเตอรี่มาครับผม ครับไปรับชมกันเลยเด้อครับผมก่อนอื่นกับฝากพี่ฝากน้องกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์นี่เด้อครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กะ อ่าได้เรื่องงามยามดีแล้วเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับพาพี่พาน้องไปอ่าร่วมบุญร่วมกุศลนำกันครับก็คือ อ่าได้นำ อ่ามะพร้าวน้ำหอมเด้อครับผมมาถวายหลวงพ่อโตหลวงพ่อเพชรที่วัดสิงห์ครับพี่น้อง ก็มีของอ่าที่มาทำบุญกันหลายอย่างอยู่เด้อครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะทายให้เบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ ครับมี มะพร้าวทั้งร่วมกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมของทางเก่ามาเชียร์นี่เด้อครับผมได้ร่วม
ค่ะ
ทำบุญนำกันครับผม
ค่ะ แล้วก็เพิ่นอันน้ำน้ำเชียก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะ เพราะว่าน้ำเชียก็บ่ได้อ่านชื่อเนาะ
ครับผม
ค่ะก็เลย
ครับผม
อ่าสิเฮ็ดตามกฎของเขาค่ะท่านผู้ชมผู้ใดบ่เจอก็บ่รู้เนาะ เอฟ ซี เพิ่นบางกลุ่มเพิ่นก็เข้าใจเนาะ
ครับผม
ว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้จั่งใด อ่า ช่องอื่นเพิ่นก็คือเฮ็ดอันแบบนั้นแบบนี้ก็คือบ่เป็นน้ำเชียคือเป็น อันนี้
ครับก็ถือว่าบ่ทันถึงเวลาครับผมเฮาก็บ่รู้คือกันเพราะว่าถ้าเป็นแล้วก็ให้ระมัดระวังเอาครับพี่น้องครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันแก้ยากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ บางกลุ่มเพิ่นก็เข้าใจน้ำเชียเพิ่นก็รู้พร้อมว่าเกิดจากหยังค่ะ อ่าก็สิบ่เว้าหลายเนาะค่ะ น้ำเชียก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ที่บ่ได้อ่านชื่อเสียงเรียงนามเด้อค่ะก็เห็นแล้วก็อ่ายกมือท่วมหัวเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมก็บุญกุศลนี่ที่เพิ่นร่วมทำมาอาน้ำบักพร้าวน้ำหอมเพิ่นก็มีโชคมีลาภบ่ว่าสิเป็นเพิ่นบนบานในคลิปเฮาเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็ อยากถือหวยรวยเงินกับที่ว่าการงานหน้าที่ให้ดีอ่ากะบนตามคลิปเก่ามาเชียร์ก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
อ่าแต่ว่าอ่าน้ำเชียร์ก็บ่อยากให้พี่น้องอ่าบนเป็นบักพร้าวเนาะ
ครับผม
แบบว่า
อนุโมทนานำ
ร่วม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 ถวายกับเฮาเลยเห็นไหม
ร่วม ครับผมร่วมสมทบร่วมมัน
ค่ะ
อ่า
ถ้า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  เอฟ ซี เพิ่นได้โชคแล้วเพิ่นก็เว้าอยู่ในคลิปว่าสิบนแบบว่าหลายๆร้อยจั่งซี้
ครับ
อ่ามัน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 มายากแหม
แม่นครับผม
ค่ะ
ก็คือว่าเอาเป็นร่วมร่วมถวายสมทบนำกันกับน้ำเชียร์ดีกว่าครับผม
สมทบ ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเจ้าก็เจ้าสิถวายร้อยเก้าสิบเก้าบัดนี้
ครับ
ผู้หนึ่งเพิ่นก็ถูกหลาย
แม่น
ผู้หนึ่งก็ร้อยสิบเก้าร้อยเก้าเก้าน้ำเชียร์ล่ะเป็นจั่งใด
<laughs> สิบล้อมาแล้วพี่น้อง
ค่ะมันมันมันคือการอ่าขนย้ายแหม
แม่นแม่นลำบาก
ค่ะอ่าเขาลำบากค่ะท่านผู้ชมเข้าใจเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ เอากะงวดนี้กะให้พี่น้องมีโชคมีลาภคือเก่าเด้อขอให้ครอบครัวเพิ่นสุขภาพแข็งแรงอ่าเพิ่นร่วมถวายบักพร้าวน้ำหอมเนาะบ่ว่าสิเป็นนั่นน้ำเสียก็ซื้อมาค่ะให้มีแสงสว่าง
ครับผม ครับ
อ่าในครอบครัวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ นี่ถวายเทียนเด้อครับผม เล่มใหญ่เลยครับพี่น้อง แกะสลักอย่างดีครับ พร้อมกับธูปหรือเครื่องสังฆทานพร้อมครับพี่น้องครับผม ร่วมถวายนำกันเด้อครับพี่น้อง มีโชคมีชัยนำกันอีกกับเก่ามาเชียร์ Channel เด้อครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวสิตั้งให้เบิ่งงามๆเด้อครับผมเพราะว่ามีขาตั้งพร้อมครับ
ค่ะท่านผู้ชมอ่ามื้อนี้ก็เอาบักพร้าวมาถวายเพิ่นร้อยเท่าใด
ร้อยห้าสิบสามลูกครับผม
ร้อยห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบสามลูกเด้อครับกับอ่าอัน เอฟ ซี เพิ่นอันสมทบอีกเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ห้าสามสิบ่กลับบ่ฮะ
<laughs> ได้เวลาอันควรแล้วเนาะ
ยก ยกเอ่อยกมือท่วมหัวเด้อค่ะท่านผู้ชมอ่าบ่ว่างวดใดงวดใดบ่ว่าสิเป็นอ่าการงานหรือว่าสิอิหยังก็สร้างขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างเด้อค่ะท่านผู้ชมอ่าเพิ่นอ่าเพิ่นร่วมถวายมานี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นเคยถูกแสนก็ให้เพิ่นเคยถูกล้านเด้อค่ะท่านผู้ชมอ่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่ยังบ่เคยก็ขอให้เพิ่นได้เนาะที่เพิ่นติดตามเฮาค่ะ
ครับผม
ทางช่องน้ำเชียก็ ก็รออีกเดือนหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังระงับอยู่เด้อครับพี่น้อง
เอา ค่ะ
พี่น้องครับด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อเพชรเด้อครับผมด้านหน้าเป็นหลวงพ่อโตครับผมก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อ่าทั้งสองอ่ารูปนี่นะครับผม ทั้งสององค์เนี่ยนะพี่น้อง ก็พอดีน้ำเชี่ยกับขอ อ่าโชคขอลาภนำหลวงพ่อเพชรนำเด้อครับพี่น้องจุดธูป ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนำกันเด้อครับผม
กราบเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน ร่วมทำบุญซื้อที่ดิน
งวดว่างหันเพิ่นมาจุดเพิ่นก็ได้สามตัวตรงๆเนาะ
ถวายไว้ในบวรพระพุทธศาสนา
ครับ อ่ามี เพิ่นอยู่วัดเพิ่นบอกให้ฟังเนาะ
บุญที่ดินกล่าวเอาไว้ว่าเป็นบุญหนักศักใหญ่
อืม ผู้เพิ่นที่ขนบักพร้าวซอยนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
บุคคลใดได้สร้างที่ดิน
ครับผม
คือมาเก้าหนึ่งหนึ่งล่ะ
กราบเชื้อเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน ร่วมทำบุญซื้อที่ดิน
อือ
ถวายไว้ในบวรพระพุทธศาสนา
พิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
บุญที่ดินกล่าว
คือไปจั่งซั้น
ครับ
เอาไว้ว่าเป็นบุญหนักศักใหญ่
ลองเบิ่งอาจสิเป็น
บุคคลใดได้สร้างที่ดินถวายไว้
เลขใต้หรือสิเป็นเลขเหนือก็เบิ่งเอาเด้อครับผม
ให้เป็นที่ธรณีสงฆ์
เก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้า
ต่อไปในภายภาคหน้าบุคคลเหล่านั้น
หนึ่งเก้า เลขท้ายสองตัวพี่น้อง
จะได้เป็นเศรษฐีที่นาจะได้เป็นราชาที่ไร่
อันนี้ก็ บ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะเป็น
จะได้มีที่อยู่ที่อาศัย
แนวทางเบิ่งครับผมพี่น้องครับแล้วมารวมทำบุญถวายเทียนแล้วก็ เครื่องบัง อ่าสังฆทานนำกันเด้อครับพี่น้อง ผม
นี้
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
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 โอโณชยามา ตุ ท่านเดียวของอายกโอเค สาธุโอเค อ่ะ แล้วก็
จ้ะ
มานิโช
กลับคืนมาเด้อนำเชียร์เอ่ยไปอยู่ไสกะเดยให้กลับคืนมา
ติระโส ยะ ถาสะ
ในประเทศ
ภะวันตุเต
ครับพี่น้องครับนี่ก็เสร็จสิ้นพิธีแล้วเด้อครับพี่น้องในการอ่ามาถวายน้ำมะพร้าวอ่ามะพร้าวน้ำหอมแก้บนกับหลวงพ่อโตหลวงพ่อเพชรที่วัดสิงห์ครับพี่น้องครับ ครับผม ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับผมที่ร่วมอนุโมทนาบุญ
น้ำเชียร์ Channel ไปอยู่ไสให้กลับคืนมา เริ่มจะเริ่มจะเริ่มเด้อ ให้พี่น้องที่ถือหวยรวยเงินนำผู้ขาสามตัวตรงๆอีกเนาะ
ครับผม
ธรณีเอ้ยเปิดทางให้เด้อ
ครับพี่น้องครับอันดับต่อไปก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขที่น้ำเชี่ยฝันดีซื้อลอตเตอรี่ในกันเนาะพี่น้องเนาะ งวดวังหันน้ำเชี่ยกับฝันดีเด้อครับพี่น้องหลังจากซื้อลอตเตอรี่ อันชุดอันหนึ่งมาเนาะพี่น้องเนาะแปดหางที่ไปซื้อลอตเตอรี่มาน้ำเชี่ยกับเอามาเสี่ยงกับฝันว่าเห็นสร้างคุกเข้าฝันว่าไปอาหน้าไปหยังพี่น้องครับที่เพิ่นเคยบอกให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะงวดวังหันกับมีสามสองเจ็ดนะครับผมสามเจ็ดสองผมพี่น้องเนาะสามเจ็ดสองตรงๆเลยครับผมในใบลอตเตอรี่ที่อ่าน้ำเชี่ยซื้อมาแล้วก็มาเสี่ยงเอามาฝันนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ชอบเฮ็ดจังซี่แล้วพี่น้องเพิ่นจะซื้อลอตเตอรี่ไว้เพิ่นมักตัวใดเพิ่นก็ซื้อมาแล้วก็เพิ่นเอามาเสี่ยงครับผม ไปเบิ่งแนวทางเด้อครับพี่น้องงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่นำเชียร์ก็ซื้อมาแล้วเด้อครับผมแล้วก็ฝันดีบ่ดีหรือว่าฝันจังไดไปฟังนำกันเด้อครับผม มาเบิ่งนำเชียร์เด้อครับผมมาฟังความฝันนำเชียร์จะฝันดีคือยังงวดวังหันบ่น้อพี่น้อง ฝันดีบ่นำเชียร์หลังจากซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
ฝันดีอ่ะสวัสดีกันนะ
เขาครับ ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> น้ำเชียร์คิดฮอดเอ่อพี่น้องเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พี่น้องหลายคนเพิ่นก็ถ้าฟังความฝันเนาะ
ครับผม
ค่ะ อัน งวดนี้น้ำเชียร์ก็ฝันคือจังที่เคยเว้าให้ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชมฝันจังใดก็ว่าจังซั่นเนาะค่ะอ่า ฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่ชุดนี้มาเพราะว่ามันก็บ่ได้ซื้อมาได้ เทื่อละเทื่อละพร้อมกันเนาะ
ครับ
ฝันว่า คืนแรกที่ซื้อลอตเตอรี่มานั่นก็ฝันว่าอาบน้ำให้ไก่ แต่ว่าฝันว่าไปอาบน้ำให้ไก่นั่นเมือบ้าน
ครับกลับบ้าน
กลับบ้าน ก็บ้านเลขที่ก็ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกเนาะ
ครับผม
ค่ะ ฝันว่าเมือบ้านคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชมคือจั่ง ซุเที่ยที่เคยฝันน่ะค่ะ ฝันว่าไก่โจรตัวหนึ่งไก่โจรมันเป็นไก่ผู้ไก่ถึกน่ะ
ครับ
กำลังเป็นบ่าว อัน เพิ่นตกกองไฟ ตกกองไฟอยู่ใต้เล้า
ครับ
บัดนี้ ก็เลย ก็เลยไปเอาไก่ออกจากกองไฟ เอาเสื้อเจ้าของนี่ล่ะ อันไฟไหม้ขนหลังเพิ่นกับตีนเพิ่นแหม
ครับ ครับ
บัดนี้เอาเสื้อเจ้าของไปเช็ดหลังจั่งซี้นี่ไปเช็ดบัดก็เลยเอาน้ำไปมอดอยู่หลังเพิ่นก็เลยเอาน้ำไปมอดกองไฟ หลังจากซื้อชุดนี้มา
ครับ
บัดนี้ ไก่ตัวเดียว บัดนี้ก็ในคืนเดียวกันล่ะค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์อาบน้ำให้หมาสองตัว อัน
ครับผม
หมาเพิ่นขี้แตกเพิ่นก็เลยอาบน้ำให้แหม
ครับ
บัดนี้ก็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 อยู่นำไก่กับหมาคือเก่าแหม
โอ้เป็นเรื่องเล่าอันเดียวกัน
แม่นไก่ไก่ก็อั่นตกกองไฟแล้วก็เลยเอาน้ำไปใส่ให้แล้วก็เช็ดเรียบร้อยจนว่า อั่น คืนล่ะ
ครับ จนว่าดีขึ้นบ่ตาย
แม่นเพิ่นก็ไก่เพิ่นก็นอนลง เพิ่นก็นอนลงเพิ่นก็เอาขาสองขาแนบกันขาเหลี่ยมโม่งๆพู้นเดะค่ะท่านผู้ชม ขาไก่งามงามนำเชียร์เช็ดจนว่าเหลี่ยม อันเหลือโตนเพราะว่า เพิ่นไปเหยียบกองไฟ
ครับ
บัดนี้ <coughs> เพิ่นไปเหยียบกองไฟ ก็เลยเช็ดให้เรียบร้อยให้สะอาดจนว่าหายปกติพู้นล่ะ นั่นล่ะความฝันบัดนี้ต่อมา
ครับ
ต่อมาคืนใหม่เดะบัดนี้ นอนหลายฝันหลายเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็ฝันว่ากินต้มไก่
อืม
กินต้มไก่ กินสองถ้วย ถ้วยแรกบ่อิ่ม ถ้วยที่สองกินอีก กินจนว่าอิ่มจนไปบ่ได้เอาโลด ต้มไก่
ครับ
อันนี้คือความฝันอีหลี
<laughs> คืนต่อมาอั่นบ่
แม่น บัดนี้คืนที่สามกินลาบงัวแดงจึ่งครึ่งอยู่ นี่ล่ะฝันส่ำนี้ล่ะต่อมาแล้วก็บ่ฝันอีกเลย
ฝันบ่เป็นเรื่องเป็นราวเลยต่อมาบัดนี้
บ่ บ่ บ่เป็นจับประเด็นบ่ได้เลย
อืมครับผม
ฝันสามคืนจั่งซี้เลย
ครับ
คืนแรกก็ฝันว่าอาบน้ำให้หมากับ กับไก่มันอยู่กองไฟเห็นไหม
ครับ เอาไก่ออกจากกองไฟ
บัดนี้เดี๋ยวนี้ยังน่ะ นั่นเห็นขาไก่ อั่น นอนเรียงกันขาเหลี อั่น เหลียงอูหุยอยู่ไก่บ่าวน่ะค่ะ
ครับ
นอนคู่ อั่น ขามันแนบจั่งซี้เนาะ แนบกัน หมาก็สองตัวเนาะ
อาบน้ำให้หมา
แม่นไก่ก็ตัวหนึ่ง อาบน้ำให้หมา บัดนี้หมามันขี้แตกก็เลยอาบให้สองตัว บัดนี้ คืนที่สามฝันว่าได้กินลาบงัว ฝันว่าซั้น
บ่คืนที่สองอะสดต้มไก่
เออ คืนที่สองซดต้มไก่สองถ้วย
กินจั่งใดก็บ่อิ่มมันก็แซ่บหลาย
ถ้วยแรกบ่อิ่ม บัดเทิงย้านเจ้าของเรือนไปขอกินนำเขาเจ้า บัดนี้ กินถ้วยสองเพิ่นตักมาให้ไปบ่ไหวเลย
<laughs>
อิ่มอันนี้ฝัน
เอาอยากเห็นหน้าลอตเตอรี่เด้บัดนี้
<laughs> ฝันเด้อค่ะท่านผู้ชมฝันเด้อแม่เอ้ย
ครับนี่เป็นแนวทาง ครับ
นำเชียร์ก็อยากให้ได้ อ่า ทุกๆท่านทุกๆคน อันงวดนี้ อ่า นำเชียร์ซื้อมาสิบสองใบเด้อแม่ เพราะว่า อ่า งวดว่างหันนี่ อ่า ก็สิได้แปดใบนี่ เพราะว่า อ่า เลขมันคือ คือ คือมันชนกัน
ครับ
ค่ะ นำเชียร์มักสิจับเลขแล้วก็ อ่า เอาเลขมาใส่กันแล้วก็ เอา <coughs> เอามาฝัน
ครับผม
เอามาฝัน
เอามาเสี่ยง
มาเสี่ยง อ่า งวดนี้มันบ่ชนกัน
ครับ
ก็เลยกลายเป็นสิบสองใบค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเลขสิบสองใบของน้ำเชี่ยที่เอาซื้อมาแล้วก็ฝันดีเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ แล้วก็นำเชียร์ก็อยากจะขอฝาก อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะว่า อั่น อ่า นำเชียร์คือย้านคักแท้ คือบ่เฮ็ดคือเก่า ช่องอื่นคือบ่เป็น เอ่อ นำเชียร์ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ก็คือจั่งว่า เจ้าคือได้ผัวผู้ร้ายแท้ เจ้าคือได้เมียผู้งามแท้ มันบ่คือกันเนาะชีวิตเนาะ
ครับผม
ค่ะ บ่อยากให้พี่น้องคอมเมนต์ว่า เอ่อ ช่องอื่นยัง อัน อันนั้นอันนี้แบบว่าเขายังพาดหัวข้อเขายังเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้แหมค่ะ นำเชียร์บ่อยากให้ปิ ไปเปรียบเทียบกับเพิ่น เพราะว่ามันถึงคราวของเจ้าของ หนูก็บ่รู้ว่าเจ้าของผิดอิหยังเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอ่อ
ได้แต่ระมัดระวังแล้วก็ขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ขอให้อยู่ในความระมัดระวังครับผมก็ต้องเข้าใจในกันและกันเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ อ่าผู้เพิ่นบ่เป็นเพิ่นก็ดีไปเนาะ
ครับผม
ค่ะ เฮาโดนแล้วคือคือ คือคือคือเฮาสิเฮ็ดอิหยังโอ้ข้อยก็ย้านข้อยก็ย้านจั่งซี้เออ
อ่าอยู่ในสายตาเขาเจ้าแล้วครับผม
ก็พอสิรู้แล้วล่ะค่ะว่าอิหยังเป็นหยังค่ะ
ครับ
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็รู้ค่ะท่านผู้ชมบางคนค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งมาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ ว่าน้ำเชียซื้อตัวใดค่ะ
ครับผม อันนี้งวดว่างหันเด้อครับพี่น้องลอกมาจากลอตเตอรี่แล้วครับพี่น้องถือว่าลอกว่าหมดมันนั่นพื้นที่มันหน่อยนะพี่น้องเนาะสำหรับงวดนี้สิสิบ่ได้ลอกเด้อครับพี่น้องให้พี่น้องแคปไว้เด้อครับผม น้ำเชี่ย ซื้อมามีอยู่สิบสองหางเด้อครับผม สิไล่ให้เบิ่งเด้อครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องหรือว่าหยุดวิดีโอไว้เพื่อจะได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าติดท้ายจังไดเนาะจึงจะได้เห็นทั่วหน้า เป็นแนวทางเด้อครับพี่น้อง นี่ก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาให้พี่น้องเห็นแล้วล่ะว่านี่คืออาซื้อสลากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่ครับพี่น้องเนาะหรือว่าจะโชคดีถือเลขท้ายสองตัวเลขหมุนเลขหยังกับพิจารณาเอาเบิ่งเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ น้ำเชี่ยก็ฝัน อันดีอยู่เนาะ
ครับผม
ฝันว่าอาบน้ำให้ไก่ตัวหนึ่งหมาสองตัวเนาะ
ครับ
หมาสองตัว
เป็นฝันดีกินต้มไก่สดสองถ้วย
สดสองถ้วยอู้
สดจังใดก็บ่อิ่ม
ถ้วยที่สองไปบ่ได้เลย
อืม
อิ่มจนว่าแบบว่าเฮ็ดจั่งใดดีนะ อิ่มคักหลายค่ะ ลาบงัวนี่ติ
พิจารณา ลาบงัวอีกเนาะ
อืม ลาบงัวเขาโจมมาให้สองถ้วย ก็กินหมดก็คุ้ยอยู่ คุ้ยเอาอยู่
แคปไว้เด้อครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคือน้ำเชียนี่เด้อครับผม
ค่ะ
ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม